เจ้า เอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดี และสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อยามบรรยากาศตอนค่ำๆเนาะ เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวลีเนาะ ออกมาแต่วัดเนาะกำลังเดินทาง มาตลาด อิหยังก็ตลาดพรเพชรพรพัดพรเพชรบ่ ที่เฮามาซื้อ ในอยู่ในกินกัน เรื่อยๆเนาะเห็นในคลิปทั้งบ่าวเตียงทั้ง เขาบ่าวตูนเนาะมาแวะซื้ออาหารสดกันอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ค่ำเลย ค่ำแล้วบ่าวลีสิ พา ทางลูกๆหลานๆมาซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็สิเดิน ทางกลับบัดนี้เนาะ สิ่งสำคัญกับบ่าวลีอยากซื้ออันน่ะยา ไปให้เอื้อยนางพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่บ่าวลีเว้าผิด เพิ่นว่าร้านขายยาจีน ยาจีนอยู่ฝั่งไทยว่าซั่นจักสิอยู่บ่งใดแจใดบัดเนาะ ยาจีนเมื่อวานนี่บ่าวลีว่าอ่านเป็นร้านยาขนมขายขนมจีนมันบ่แม่นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าก็ถึงนึกน้องอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นร้านขายยาจีนยาจีนแหละมันสิมีเพิ่นสิสั่งบอกเอาขิงอิหยังก็1ตำลึงบ่อิหยังนี่ประมาณนี้แหละเพิ่นสิบอกFC คอมเมนต์ส่งมาบอกบ่าวลีถล่มทลายเลยเมื่อวานนี่บ่าวลีอ่านผิดขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องบ่าวลีอ่านว่าเป็นร้านขายยาขนมจีนบ่แม่นแต่จริงๆมันเป็นร้านขายยาจีนแล้วเราไปสั่งเพิ่นมาเอาอันนั้นอันนี้แล้วเพิ่นสิจัดให้ว่าซั่นเนาะบ่าวลีสิไปเลาะตลาดแล้วก็จังสิไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนว่าร้าน ขายยาจอกยาจีนอยู่ไสแบบหม้องใดแจใดเนาะพี่น้องเนาะจัง ถามเอื้อยนี่ก็ได้มั้งซื้อเสื้อผ้านำเรานี่มานี่ก่อนนะ อันร้านขายยาจีนอยู่ไสครับ
ยาจีนเปล่า
มีอยู่บ่แถวร้านขายยาจีน
ยาจีนบ่
ยาจีน มีอยู่บ่
ยาแบบไหนครับยา
เพิ่นว่าร้านขายยาจีนนี่นะผมก็บ่ค่อยซื้อจักเทื่อ
จีนบ่ครับ
เพิ่นว่ายาจีนว่าซั่น <laughs>
โรคนี่ต้องถามร้านยานี่มั้งครับ
อ๋อโอเคๆๆขอบคุณครับขอบคุณครับไปๆเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเบิ่งก็ได้
แม่นครับ
ครับๆ <laughs> อ้ายเลาก็บ่ค่อยรู้จักปานใดว่าซั่นเดี๋ยวสิไปถาม เขาเจ้าเบิ่งเนาะ ใช้ไปทางใดเบิดล่ะ หาซื้อแนวอยากแนวกินก่อนแล้วก็สิเดินทางกลับพี่น้องเอ้ยมันเฮาหาก็ออกมาแต่วัดเนาะ มาแต่วัดแล้วก็มาแวะตลาดนี้ ไส
โอ้ชื่อแก้วมังกร
โอ้ ตะ
แก้วมังกร
โลเท่าใดแนวใดอะน่ะ4โล100พุ่นน่ะ ขายถูกอีหลีนี่เนาะ ก็ส่ำสิกินแล้วแบบนี้ เอาอยู่บ่เฮาก็เอาอยู่บ่ มึงรถเด้อมึงรถเด้อ ตะ
โลนึงได้มันแบ่งกันเป็นหนึ่ง
เออนี่ก็มีนะน้อยนา มาเคียบมาเคียบ บืนกินได้บ่ครับ เออ คักอยู่เด้นี่เนาะเอา พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอา มากินเนาะ มากิน มาเคียบมาเคียบ อันนี้ เอาบ่ เอา100เอา100ครับ บ่อันนั้นนะ อันนั้นก็เอาอันนี้ก็เอา
ของน้องไงลูก
แก้วมังกร
ถ้าน้องเพิ่นถือมาได้
มึงรถเด้อ
เออไปเอาออกจากน้องก็เพิ่นเอามาเพิ่นให้น้อง เอารถเลย
บ่ลูกบ่
โอ้ย มาจากร้านเพิ่นแย่งกันนะ
แก้วมังกร100อันนี้100เป็น200เนาะ เบิ่งเงินกัน
นี่บ่
มีแต่เงินกีบ เบิดละ มี100เอามา100มา เอามีบ่100เดียวโอเค
เอา100ไปเบิด
500
100ไปเบิด
อันนี้
รถเลย
อ๋อ
เอาไปใส่เด้อเร็วไปน้ำบ่ปะจับนะ
ครับ
เอาไปรถแม่ผลไม้น่ะปะ
ไม่รถก่อน ไปไว้ท้ายรถเนาะ
เดี๋ยวป้าไปให้คนให้กันลูกป้าไปผลให้ป้า
ครับ 200ครับขอบคุณครับผม บังรถเด้อบังรถกันเด้อบังรถเด้อลูกเด้อ เออ เอาไว้ก่อน แก้วมังกร
แก้ว
ก้อนมังแก้วแก้วมังกรโอเคเนาะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนบ่
ต้องมาในรถเขาได้จ้ะ
เอาไว้ในรถก็ได้ แม่
แม่จับมือ
เอา ไป ไป หาซื้อนะอยู่นะกินเมื่อได้บาทนี่ ค่ำละพี่น้องไงเนาะ พี่ไปทางนี้ก็ได้นี่ รถเด้อ รถลายเด้อ พี่เอาไหนพี่บอก พี่ นั่นรอเบิ้ง โอ้ยซ้ำสิซื้อ แล้วเก็บ ไป นางต่อก็มีแมงแคงก็มีหั่นน่ะ ติดรอนางต่อ แมงแคง ก็มี แหมนางต่อ <laughs> นางต่อก็มี
ซื้อเด้อซื้อเด้อซื้อเด้อ
ซื้อเด้อคันสิซื้อเด้อ100เนาะ
ป่าน้องวัวจ้า50 บาทก็มีนะครับ
<laughs> กบก็มี พี่น้องเนาะ กบปลาคอเนาะ ตัวหอย ยังไตอยู่นี่ก็มี พี่น้องเอ้ย มา เบิ่งก่อน เพิ่นสิเริ่มเก็บไปแล้ว ตัวนี้คือสิสุกอันนี้เนาะ
เราบ้าน
ฮะ
อ้าวจ้า35จ้า
อยากได้อันนี้บ่
มาซื้อหมองใหม่มาคนเทนะมา
เอาหยังเอาหยัง
3 ถุง 100
เอาตัวหยัง <laughs> เอาหยัง เปิ้นถุงหนึ่ง
3 ถุง 100
สอง สามถุงร้อย
แม่นได้ลดอาบาได้3 ถุง 2 ถุงบ่ได้ลดได้
ครับผมอันนี้ถุงหนึ่งเนาะ สองถุงบ่ละ
บ่เป็นสาลี่จ้ะอันนี้แอปเปิ้ลนี่ค่ะสาลี่50เด้ป่ะสาลี่ 50
เอานี่บ่ อันนี้หยังครับ
เอาสาลี่
มักซาลี่บ่เป็นหยังอยากได้นี่บ่
เออเอามาเลยจ้ะ
เอาแต่แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลน้อยก็มี โอเค
เอาตัวใหญ่
เป็นไงลูกแก่เออ
เอาตัวใหญ่ไปเลย เอ้
เอาหยังอีก
100พอแล้วครับ <laughs> 100พอแล้ว กำลังสิเก็บเนาะ
แม่เนี่ยหัวว่าบ่
บ่ครับ
หายาก
เอาส่ำนี้พอ <laughs> ครับผม
การเมื่อเราคู่หัวลงคอที่หล่อนไปถูก ก็เลยยา
<laughs> ใส่แว่นใช้เอายังน่ะ ฮะ
มันจังสีเลยเอาใส่หมูเอาใส่คุณหนูมันก็จะสีเลยตื่นเช้ามามันหัว
เบิ่งของสดบ่โอ้โห
บ้าง
มา เบิ่งดู หมูกระทะก็มี โอ้จักชุม เจ้าที่ใส่หยังแว่นน่ะเนาะ ไปเรียกกุ้งก็มีนะ กุ้งพวก ลูกชิ้น เอาแบบใดมาใด เอาไปนี่ใด
เอาไปได้เสร็จ
เอาเมื่อให้ มาหนึ่งให้ยุริกินให้มันนี่นะเอาลูกชิ้นปลาบ่ ปลาตอนนั้นบ่
40 35 55
หอย เอามาผัด
75 บาท เอาไปทำยำครับ
ไปผัดกะเพราครับผม
เอาแบบไหนฮะ อันนี้40อันนี้55
ปลาบ่
ไม่เอาเลย
บ่เอาก็ยะ เอา ไก่
500อันนั้น70
ไก่อร่อย
100เป็น190
190ครับ
มากันค่ำจังเลย
<laughs> ครับผม มารอบค่ำ เห็นไหมเบอร์ อยากได้นี่นะ กุ้ง มีกล้ามนี่นะ ฮะ โอ้อันโลเท่าไหร่ครับ
400ครับตัวต้องอันน่ะ อุ้ยไป400 3 6ครับพี่
ตัวนี้400
อยากได้มาย่างกินแบบคักๆพี่น้องไอ้เนาะ
นี่ 300 360
แต่นั้นมันน้อย
นี่400ตัวใหญ่เท่ากันเลย
มันคนละบัวครับอันนี้มันจะเข้มน้อยอันนี้มันจะจางครับ
นี่
คนละบัว
คนละบ่
คนละบ่เอาตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ครับ
โลหนึ่งโลหนึ่งเมน กุ้ง โอเค
น้องพี่ไม่ดูตัวใหญ่เมื่อย่าง โล300 โล300นี่400
เอามาย่างกินพี่น้องตัวนี้น้อยก็มี ได้มาย่างกิน
มีสีฟ้านะ
ฮะ มีสีฟ้านะ แบบเอาเป็นถุง ถุงละโลสองถุงก็ได้
ครับผม
สองถุง2 โล โลนึง เดี๋ยวมื้อฝาก เขาเจ้ากัน นะบ่ได้สินี่ก็ได้ โอนเอาก็ได้ มันคือสิมีโอนอยู่ดอก บ่ได้มีแอปอยู่ เป๊ะเลย แม่นเกิน <laughs> อันห้านนี่หยังกับเพิ่นว่าห้านขายยาจีนนะครับมีอยู่บ่อ้ายท่าน
โอ้มันมีคาดาน ปิดเพื่อแล้วครับยัง
โอ้ต้องมากลางเว้นบ่ อยู่ไสมีอยู่บ่ครับอยู่แถวนี้
แล้วนี่
ว่าเพิ่นว่ากลางเว้นหั่นนะ
แม่นๆแต่อินโดจีนนะครับ
ตลาดอินโดจีนโอ้ร้านขายยาจีน แล้วก็สิซื้อเมื่อ ให้เอื้อยนางหั้นนะ
เอาไปต้มบ่ครับ
บ่ทันแหละแม่สิให้ซื้อเมื่อให้คนป่วยนะครับ คนป่วยกิน ไอ้ ผมโอนด้วยครับ อ๋อ แซ่บ2 โล อัน800เนาะครับเนาะ
ขอเบิ่งสลิปหลังการโอน
แป๊บนึงครับแป๊บนึง <laughs>
เดี๋ยวถามครับ ว่ามีร้านไหนเปิดปะ
อันร้านขายยาจีนบ่ครับอ๋อนี่ครับไอ้ ถ่ายแล้วบ่ โอเคครับครับผม สิซื้อมาฝากน้องบิวนำพี่น้อง ซื้อของฝากฝั่งไทยมาให้ฝากในเด้อซั่น <laughs> ซื้อมาฝากเพิ่นก่อนเนาะน้ำจิ้มด้วยครับ ฮะ โอเคโอเคเอาตัวนั่นบ่ ตัวใด ฮะ ตัวนี้บ่ ก็สิพอกันนะที่ เอาครับเอาตัวเขียวน่ะสองอัน ครับผม เอาชามอันก็ได้ครับโทษก็จะเอาอีกโลนึง เอาแดงอันนึงก็ได้ไม่เป็นไร
ล้างขวด
ครับผมครับขอบคุณครับเดี๋ยวเอาตัวนี้บ่เอาอีกโลนึงบ่หรือว่าเอาตัวใด ตัวนี้ก็ได้เอาอีกโลนึงก็ได้ครับโลนึง
ไอ้ลองค้นหาเบิ่งครับบ่ฮู้ว่าเขาปิดบ่ไอ้ลองไปเบิ่งครับ
โอ้
อยู่บ่ไกลจากนี้หรอกประมาณ 5 กิโล
อีสานโอสถ
ค้นหานี่ครับนี่ร้านขายยาจีนใกล้ฉันเปิดตำแหน่งไว้
นี่ โอ้โอเคโอเคโอเค
ใน Google
เดี๋ยวสิลองเบิ่ง ร้านขายยาจีนใกล้ฉัน
เดี๋ยวยงด้วยพูดเลย
เส้นทาง
สองตัว ไปแล้วเอาใหญ่หมดนี่เหมือนกันนะ
130 เมตร แม่นอยู่บ่ <laughs>
อ้ายต้องเบิ่งร้านนี้ บ่รู้ว่าเขาจะเปิดบ่นะ
อืม ยังเพิ่นปิดก่อนเนาะ
ครับ
อืมๆๆ โอเคครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวโอนเงินให้อ้ายไป เจ็บ
เอาส้มนั่นแหละเบอร์โทร เขาเป็นเบอร์ใจของไข่
นี่ครับ โอเคครับผม ไป เรียบร้อยบาทนี่ ใช่ไปทางไหนบ่ล่ะ ฮะ ไปพี่บ่ อืม บ่ได้อยู่ พี่ดิเอายัง เลือกบ่ใช่ไหมจับไปก็ได้หรอกเนาะไป เลาะตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะหอยแครงก็มี หอยแครงโลละ200เอาบ่ <laughs>
เดี๋ยวเอาเงินกินเนาะ
อืม ไอเอาหยังบ่เลือกเอาเริ่มมาซอยใหม่บ่ ซอยใหม่บ่ ได้อะไรเลือกเอา <laughs> มาเคียบ อยากให้อุ้มบ่ลูก อืม เลือกเอา3 โล 100พี่น้องเนาะ
ตามถุงได้แล้ว
เปิด องุ่น80 บาท องุ่นไร้เม็ด อืมฮึ ฮึบ <laughs> ขอว่างเลยนะครับ <laughs> หนักเลย เออ
ไม่ไม่ไปสิ
อ่ะ โอเค ฮะ มา ขึ้นมาขึ้นมา
เอาแบ่งหมากนั่นไปแบ่ง พูดให้เอื้อนุ่นก่อนเมื่อจึงจกง่ายไอ้นุ่นน่ะเนาะ
เออไปแล้วจังแบงไปไปทิ่มใช้รถหันก่อน
เอาเมื่อยันว่ามัน
โอ้สิไปพาปานนั้นเนาะ พาไปรถก่อน
ไปเบิด
จะพาก่อนก็เฮ้ย แป๊บหนึ่ง มามาเพียคอ บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องซื้อกุ้งซื้อ หมาก
มายังดมนั่นเลยน่ะไม่เห็นยังกินดิบ
แอป เปิ้ล มะเขียบเนาะ
เจียว
แล้วแต่
ฮะ เจียว
<laughs>
นี่ป่ะนะ
โอเค
ถ้าไปเป็นเมื่อไปเป็นตลาด เออมันเกิดกันก็ไปซื้อกล้วยซื้อเกี๊ยวซื้ออย่างนั้น ไม่ได้
ไปไปเดินทางบัดนี้ไป
ไปใส่บอกใส่บาตร
สิค่ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ฮึบ มามา ไปพี่น้องเอ้ย ตลาด ทางอ้ายเพิ่นว่าอยู่ตลาดอินโดจีนว่าซั่นนี่เด้ ตลาดอินโดจีน แต่เบิ่งนี่เพิ่นคือสิปิดเบิดแล้วมันค่ำแล้ว เนาะ เป็นตลาด ของจีนคือว่านั่นแหละบ่มั่นใจ
กินคือว่า
มันมีแบบว่า ยาจีนยาหยังคือสิมีเบิดเลยนะว่าแล้วก็ได้ แต่ว่าสิหาเหลียวเบิ่งนำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าเป็นยา อิหยังก็บัวเตย ไผรู้จักบัวเตย
โอเคมา
บ่ใบบัวหั้นแหมก็บ่ได้ถามโต บัวเตยบัวเตยว่าซั่น มีแต่คลินิก ร้านขายยามีแต่ร้านขายยาทั่วไปพี่น้องเนาะ ยาจีนบ่มี สับมุกดาหาร
อ่า อืม
ตลาดอินโดจีน ปึ๊บปึ๊บ บ่ลูกบ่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  อืม
มีขายทูปขายเทียน
อืมบ่มีเนาะ
รูดอันนี้กินเนาะ
คลินิกจมูก คลินิกกะลาย
เออ
จ้าจ้าจ้า
เตียงกันเตียงอากินดีนะมาดูนะ เจ้าจะดูบริษัทเจ้า พัฒนาการสร้างเจ้า
ไปคือสิบ่มีดอกพี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้
อันเนี้ย
ยังมีแต่ว่าเพิ่นปิดก่อนหั้นนะ ปึ๊บ มา ตัดภาพมาบัดนี้มาฮอด พี่เราได้พี่น้องเนาะ เซเว่นเซโนสวรรณเขตเนาะแอบ ชึบชับ มาจอดอยู่พี่ก่อนบัดนี้ก็ได้ ฮึบ
อยู่บ่ลงบ่ลงนะมาจอดอยู่นี่
ฮะ
ลงลง
จอดอยู่หม่องมันนั่นแหละหม่องล่อ เด็กน้อยเสียเงินเนาะ ป้าลงบัดนี่ แม่นเนาะลูกสาวก็นอนพี่น้องเอ้ย ไปลงกินมะม่วงไปนี่มะม่วงนี่ กินมะม่วงกันไปเด้แจมันก็อยู่นี่แล้วนี่
แจมัน
ไปไป
ยืดเส้นยืดสาย
ลงไปลงไปลงไป ลูกสาวนอนก่อนลูกสาวก็รับพี่น้องแพงแวงอยู่
นั่งอยู่นอก
<laughs> มามาลงมาลงมา พี่น้องเรียบร้อยข้ามมาเรียบร้อยเนาะ เอาเท้ารถไป ฝั่งไทยครั้งแรกก็โอเค บ่ได้เจอปัญหาอีหยังก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีพี่น้องเนาะ ลุล่วงไปได้ด้วยดีมีแต่เจอลอตเตอรี่2ใบทั้งป้าเพิ่น มีแต่รอลุ้นรอชมกันเบิ่นมันสิออกบ่หรือว่าแนวใดเนาะ ก็จังว่ากันมาพี่ลูกมาใครจะกินมะม่วงกินนี่ มามามากินมะม่วงน้ำหน้าพี่มา หลานเพิ่นจะกินมะม่วงซื้อมะม่วงมาพี่น้องแต่บ่ให้กินน้ำรส เดี๋ยวมันสิมินปลอกปลาละหลายอย่างเนาะ มามาพี่มาพี่มา แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ พากันมานั่งกินมะม่วงกับหลานนี่พี่น้องนี่เนาะ พากันมาจอดอยู่จุดสุม สามเหลี่ยมเซโนเนาะเบิดแล้วบ่ทันแล้วเจ้า พากันมาจอดพักรถอยู่ในนี้อยู่เมืองเซโนอยู่เซเว่นใหม่อันนี้แหละพี่น้องนี่เนาะกำลังเดินทางข้ามมาแต่มุกดาหาร มุกดาหารบ้านเฮาว่าซั่นเนาะ ปั๊บ ไป โอเค มีแต่บ่าวลีเนาะ ขอโตขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จอดรถอยู่ในนี้ ลูกสาวก็นอน ว้า ว้า เออ เออ พอดีทางป้าเพิ่นก็ได้เก็บลอตเตอรี่คือเว้าหั่นแหละพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนใดเห็นคลิปอยู่ ถ้าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ก็ติดต่อมาหาบ่าวลีเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อมาหาป้าเพิ่นก็ได้ ทางเฮาบ่ได้เอา บ่ได้คิดจะขโมยอิหยังแต่อย่างใดเนาะ ถ้าเฮาคิดสิจะขโมย เฮาบ่ประกาศลงคลิปเนาะ อันนี้คล้ายๆ เฮาประกาศลงคลิปนะ เฮาประกาศตามหาเจ้าของไปในโตเนาะ เรื่องลอตเตอรี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอา ผู้ใดเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ก็ติดต่อมาหา ลอตเตอรี่สองใบ ลงท้าย 74 47 เนาะพี่น้องเนาะ เอา อยู่ดีมีแฮงร่ำรวย ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามนะ การเดินทางของบ่าวลีไปไทยในครั้งนี้ก็ถือว่าลุล่วงไปได้ด้วยดี ไปง่าย มาง่าย บ่ได้ขัดข้องอีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ มันยากแหน่น้อยหนึ่งคือบ่าวลียังบ่ทันจักหม่องปั๊มบอกปั๊มบัตรปั๊มเบอร์ เฮาก็ยังเดอๆ ดาๆ อยู่ ก็โอเคแล้ว ลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว บัดนี้ก็ได้ เอา อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุขคน มีแต่บ่าวลีสิขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ การข้ามไปไทยครั้งแรกก็โอเค เรียบร้อย บ่ได้มีหยังผิดพลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ไปก่อนแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าลองเอารถข้ามไปเบิ่งแล้วก็เทื่อหน้าเทื่อในก็สิได้เอาข้ามไปมาอีกว่าซั่น ได้ข้ามไปเรื่อยๆ แล้วบัดนี้เนาะ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยไปก่อนพี่น้องเอ้ย โดยๆ